Ammonite จัดอยู่ในประเภท Sednoid ซึ่งเป็นวัตถุที่อยู่นอกเหนือดาวเนปจูน ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกสุดที่ได้รับการยืนยันแล้วในระบบสุริยะของเรา โดยมีวงโคจรที่แปลกประหลาด ปัจจุบัน Ammonite เป็น Sednoid ดวงที่ 4 ที่ถูกค้นพบ คำว่า Sednoid มาจากดาวเคราะห์แคระเซดนาซึ่งตั้งอยู่ที่ขอบของระบบสุริยะของเรา และถูกค้นพบในปีพ.ศ. 2547
Ammonite 2023 KQ14 Sednoid คืออะไร Sednoid คือวัตถุที่อยู่เหนือวงโคจรของดาวเนปจูน ซึ่งมีวงโคจรที่มีความรีสูงมาก คล้ายกับวงโคจรของดาวเคราะห์แคระเซดนาซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุที่อยู่ห่างไกลที่สุดในระบบสุริยะ ที่นักดาราศาสตร์รู้จัก ในการอธิบายวงโคจรของเทหะฟากฟ้า นักดาราศาสตร์ใช้ระยะทางระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ ซึ่งเท่ากับ 1 หน่วยดาราศาสตร์ หรือ AU เพื่อวัดระยะทางในระบบสุริยะ
วงโคจรของเซดนาเป็นวงรี ดาวเซดนาโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดประมาณ 76 AU แต่โคจรไกลออกไปถึง 900 AU บนวงโคจรแบบวงรี ส่วน Ammonite ดาว 2023 KQ14 โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดถึง 66 AU และโคจรไกลออกไปถึง 252 AU Ammonite